กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพ กับผมผู้เชี่ยวชาญพิเศษดร.อลงกต วรกีนะครับ เอาสั้นๆก็พอครับเดี๋ยวท่านจะบอกว่ายาวไปนะฮะลำดับที่189นะครับ นะฮะ แล้วก็จังหวัดอุทัยธานีนะครับเคยมีเรื่องนำเรียนท่านประธานฝากทางท่านรัฐมนตรีแล้วผู้นำเสนอร่างพรบฉบับนี้นะครับพรบฉบับนี้นี่นะครับ ความน่าสนใจของพรบคือ เริ่มการพิจารณาลูกหนี้ที่ฐานวงเงิน ตามมาตราที่ 90/92 ก็คือ1 ล้าน 2 ล้าน จบที่50 ล้าน สิ่งที่อยาก จะให้นำเสนอหรือชี้แจงให้กับผมรับทราบเนื่องจากกับผมมาจากกลุ่มอื่นๆนะครับก็คือไม่มีความรู้เพียงพอนะครับว่า เมื่อพรบฉบับนี้ ได้รับการเห็นชอบมีการประกาศใช้แล้วเนี่ยนะครับ จะมีลูกหนี้ ทั้งที่เป็น บุคคลนะครับตามมาตรา 90/91 บุคคลธรรมดา ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด บริษัทมหาชน สหกรณ์ นะครับ ตัว SME ก็ไม่มีการพูดชัดเจนใน นิยามคำว่าลูกหนี้ ในเมื่อมีการนิยามเนี่ย ขอบเขตของกลุ่มเป้าหมายที่พรบนี้จะบังคับใช้เนี่ย ท่านมีข้อมูลไหมครับ ว่าเมื่อพรบฉบับนี้มีการบังคับใช้แล้วจะมีผู้รับประโยชน์จากพรบนี้ เป็นบุคคล นิติบุคคลประมาณเท่าไหร่ กี่คน กี่หน่วย กี่บริษัท กี่สหกรณ์ นะครับหรือมี SME เท่าไหร่ นะครับตามที่มีสมาชิกวุฒิสภาได้กล่าวถึงกันอย่างมากมาย เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาได้มีความเข้าใจ และเห็นชอบ ได้อย่าง มีความรู้สึกว่า เราทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงๆ เมื่อสามารถแสดงให้เห็นได้ว่ามีผู้รับประโยชน์ จากพรบนี้เป็นบุคคลมากน้อยเท่าไหร่ผมต้องการคงไม่ถึงขนาด เรียนฝากท่านประธานครับเพื่อให้ทางผู้ชี้แจงครับให้มีการคาดการณ์หรือแสดงตัวเลขได้ไหมครับว่า มีจำนวนบุคคลเท่าไหร่ องค์กร กี่องค์กรสหกรณ์เท่าไหร่ ที่จะรับผลไปรับประโยชน์หรืออานิสงส์จากพรบนี้ และถ้าเป็นไปได้ กระบวนการทางศาล สามารถแสดงให้เห็นได้ไหมว่าที่ผ่านมากลุ่มพวกนี้นะครับที่มีเท่าไหร่นะครับ มีมูลค่า ในระบบการเงิน ของประเทศ กี่ล้านล้านบาทที่จะทำให้เกิดการปรับหนี้ทั้งหมด นี่คือคำถามที่สองมูลค่า ในเศรษฐกิจ ว่าพรบนี้สามารถจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจหลังจากมีการฟื้นฟูกิจการแล้วเนี่ย มันจะขับเคลื่อนได้ กี่ล้านล้าน นะครับ จากที่เป็นหนี้เน่าหนี้เสียและมีการฟื้นฟูกิจการ จัดการทั้งหมดโดยท่านมีฐานเลยครับ1 ล้าน2 ล้าน50 ล้าน มูลค่า ในระบบเศรษฐกิจมีจำนวนเท่าไหร่ครับนี่คือคำถามที่สอง คำถามที่สามนะครับผมอาจจะมองในมุมของงบประมาณนะครับ ก็ในฐานะเป็นประธานกรรมาธิการงบประมาณนะผมก็เป็นเห็นงบประมาณแล้ว อยากให้เงินเข้ารัฐนะครับตามมาตราที่90และ96ครับ ผู้ร้องขอ ชำระต้องชำระค่าขึ้นศาล 1,000 บาทครับ นะครับ และต้องวางเงินประกันค่าใช้จ่ายที่ผู้ร้องขอต้องขอรับผิดชอบในการขอฟื้นฟู กิจการจำนวน 10,000 บาท นะครับเงินประกันนี้น่าจะคืนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนะฮะ 10,000 บาท ค่า ชำระขึ้นศาลเนี่ย เป็นรายได้เข้ามาที่ศาล เงินรายได้นี้เข้ากองทุนหรือว่าอย่างไรครับเพราะผมกำลังจะตามกองทุน116กองทุนอยู่เงินรายได้นี้เข้ากองทุนหรือเข้าเป็นรายได้ของ รัฐ และ ถ้าเกิดเข้าเป็นรายได้ของรัฐ ถือว่าเป็นรายได้ที่เอามาใช้ในการ งบประมาณของแผ่นดินหรือเปล่าหรือว่าอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของศาลใช้ในกองทุนของศาลเองโดยเฉพาะคงเป็น3คำถามที่กราบนำเรียนท่านประธานฝากยังท่านรัฐมนตรีที่เคารพนะครับและท่านผู้ชี้แจงทุกท่านครับกราบขอบคุณมากครับ